ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์เข้าครอง วันนี้เอาพระ สมเด็จพระสมเด็จระฆังพิมพ์ อกล่องหูยานฐานแซมนะครับนะครับ เป็นพระ ของหลวงปู่ยันโตพงศรีสุรคังสร้างที่วัดระฆังนะครับ ฐานแซมนะครับอกล่องหูยานนะครับ นะครับเรียกพิมพ์ฐานแซมอกล่องหูยานนะครับ นะครับเป็นพระพิมพ์นี้เป็นพระสร้างที่วัดระฆังนะครับวัดระฆังนะครับ วันนี้ก็วันที่เก้าเดือน สิงหาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนะครับเป็นพระ ตอนที่สามนะครับคลิปที่สามนะครับคลิปที่สามนะครับ เอาลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับเพราะพระนี้ ชุดนี้ห้าสิบองค์จะเอาลงให้ เอฟ ซี ดูลงเป็นองค์นะครับ ดูคร่าวๆนะครับนี่ครับเป็นพระ พิมพ์ อกล่องหูยานฐานแซมนะครับ ครับเป็นเป็นพระ ที่นิยมนะครับในตำรานะครับนิยมมากนะครับเดี๋ยวผมลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับดูเนื้อนะครับ ดูครับ ส่วนมากจะเจอแต่เป็นของบางขุนพรหมนะครับแต่นี้เป็นของวัดระฆังนะครับเป็นวัดระฆัง นะครับสวยครับ ครับเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อ อ่าข้าวสุกผสมปูน ปูนปูนปูนเปลือกหอย เปลือกหอยมุกนะครับนะครับผสมกับข้าวผสมกับ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์นะครับเนี่ยเพราะเป็นเนื้ออย่างนี้ครับกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์นะครับแล้วก็ ผสม น้ำมันจันทร์นะครับน้ำมันจันทร์นะครับน้ำมันจันทร์แล้วก็แล้วก็น้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ ผสมเกสรดอกบัวทั้งห้าเลยครับแล้วก็มี น้ำก็มีว่านนะครับมีน้ำว่านนะครับมีน้ำว่านมีส่วนผสมด้วยนะครับมีว่าน นะครับแล้วก็มี ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับผงพุทธคุณทั้งห้าแล้วเศษผ้าหักแตกพระกำแพงพระสุมกรนะครับแล้วก็มีเด็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นะครับแล้วก็มีมูล อ่า เดี๋ยวดูครับมีผงพุทธคุณทั้งห้าแล้วก็มี ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าด้วยครับดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับเราช่วยกันดูนะครับ ดูด้วยสายตาเปล่านี่ครับนี่ครับเพราะว่าเรายังไม่ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ นะครับนี่ครับเป็นพระ อกล่องหูยานฐานแซมนะครับสวยนะครับเป็นพระพิมพ์นี้เนื้อนี้ถ้าเนื้อแบบนี้ เขาจัดอยู่อยู่ว่าเป็นพระของปู่ยันโตพงศรีสุรคังปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับนะครับวัดระฆังนะครับสวยครับ ดูครับ ธรรมชาติครับ เป็นธรรมชาตินี่ครับพระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับนี่ครับ สวยครับนี่ครับ ดูหลังพุนหลังนะครับดูมันเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ คือหดย่นย่อนะครับหดเหี่ยวธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีแคลไซต์งอกขึ้นมาจากรอยหลุมรอยหลุมรอยบ่อนะครับ นะครับธรรมชาตินะครับมีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับคือเหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่ครับเหล็กไหลผงไพดำนะครับ เราเม็ดแดงๆเศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับต้องดูอีกทีนะครับเราต้องดูด้วยขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ดูอีกทีนะครับ ว่าอะไรคืออะไร เพราะว่าสีคล้ายๆกันเป็นใกล้เคียงกันครับอย่างเม็ดหยกแดงก็มีหยกเขียวก็มีนะครับคล้ายๆกันอย่างหยกแดงเนี่ยครับ ก็เนื้อคล้ายๆกับเศษผ้าผ้าแตกพระกำแพงนะครับต้องดูดูให้ดีนะครับครับเดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ ครับนี่เราก็ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับดูเนื้อพระนะครับว่า พระพิมพ์ปกล่องหูยานฐานแซมนะครับเป็นพระพิมพ์ของหลวงปู่ยันโตพงศรีท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับที่วัดระฆังนะครับ ว่าเนื้อมวลสาร ชัดเจนหรือเปล่าครับถ้าเป็นพระของวัดระฆังจะมีมวลสารเยอะนะครับ นะครับลองดูนะครับ ดูครับมี นี่ครับธรรมชาติมีรอยลานรอยร้าวนะครับมีแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับแคลไซต์ต้องงอกเป็นหลายๆชั้นนะครับเป็นเป็นแล้วก็มีแคลไซต์ตรงไหนที่มีรอยลานรอยร้าวก็จะมีแคลไซต์งอกตามนะครับถ้าเราอยากรู้ว่างอกจริงหรือเปล่าทำทำทำลอกเลียนแบบหรือเปล่าเราต้องเรามีวิธีดูนะครับกล้องเราสามารถนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับเราจะเห็นทันทีครับความเงาวาวขึ้นมาครับนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับเขาจะวิ่งขึ้นมาจากงอกขึ้นมาจากตามรอยลานรอยร้าวนะครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับเขาจะ ลานขึ้นมาครับตรงไหนที่มีรอยลานรอยร้าวก็จะมีแคลไซต์แคลไซต์ใหม่แคลไซต์เก่างอกขึ้นมานะครับนี่ครับนี่ธรรมชาตินะครับ นี่คือนี่ครับเป็นแคลไซต์แท้นะครับ คือขึ้นธรรมชาตินะครับนี่ครับมีเก่ามีใหม่นะครับเห็นไหมครับจะมีเงาเงาขาวๆครับเห็นไหมครับคือพวกนี้เป็นปวกเป็น ปูนเปลือกหอยนะครับงอกขึ้นมานะครับเขาเป็นแคลไซต์งอกขึ้นมา งอกขึ้นมาตามที่ ที่ต่ำมาเป็นที่สูงนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้าง ทางกายภาพนะครับมีสูงมีต่ำไหมครับเห็นไหมครับพระมีสูงมีต่ำนะครับเขาลานธรรมชาติพระเขาหดตัวเหี่ยวตัวหดตัวแล้วมีแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ กล้องผมปรับได้ครับจัดได้ครับดูครับดูครับ นี่ครับนี่จะได้รู้กันครับว่าแคลไซต์แท้เป็นยังไงครับนี่ครับแคลไซต์ใหม่แคลไซต์เก่านะครับแล้วกูพระเขาหดเหี่ยวจริงหรือเปล่าพระเขา เสมอหรือเปล่าบางทีเราดูไปเหมือนเหมือนมีรอยร้าวแต่พระนี่เสมอเดะเลยนะครับนี่เราต้องเป็นอย่างนี้ความสูงความต่ำต้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับต้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับสูงต่ำนะครับ นี่ครับต้องธรรมชาตินะครับต้องดูดูให้ออกนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ของลอกแบบทำมาเยอะครับทำมาเยอะครับต้องระวังนะครับดูครับ เห็นไหมครับมีสูงมีต่ำเหี่ยวหดธรรมชาตินะครับนี่ครับเหี่ยวหดธรรมชาติเหมือนดินดินอ่ะที่มันดินมันมีขี้โคลนนะครับพอเจอเจอแดดแดดแล้วก็จะมีมีรอยลานรอยร้าวแล้วมีสูงมีต่ำแบบนี้ครับนะครับ มีสูงมีต่ำผมไม่ใช่นี่ครับ แต่ขาวๆก็คือแคลไซต์ใหม่นะครับใหม่เก่านะครับนะครับขึ้นมาครับ นี่คือวิธีการดูนะครับ อันนี้คือแคลไซต์เก่านี่ฟันธงนะครับถ้าองค์นี้ครับเรียกกันเป็นล้านนะครับนี่ครับดูครับเนี่ยถ้าอย่างนี้เขาเขาคว้าเลยครับเนี่ยนี่เขาแคลไซต์แบบนี้เขาเรียกเขาคว้าเลยครับเนี่ยเนี่ยนี่เขาคว้าเลยครับ นี่แคลไซต์อย่างนี้วิทยาศาสตร์ เขาตรวจสอบแล้วเขาดูอย่างเงี้ยเขาเห็นอย่างนี้เขาโดดเขาคว้าเลยครับนี่ครับถ้าของที่อายุไม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีมันขึ้นไม่ได้ครับนี่ครับธรรมชาตินะครับนี่ธรรมชาตินี่เห็นไหมครับนี่แคลไซต์ใหม่ครับถ้าใหม่ใหม่เขาก็ขาวเงาไหมครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมชี้ดูครับ นี่ครับปกติเรากล้องเราก็เห็นแบบนี้คือนี่คือแคลไซต์ใหม่นะครับอันนี้คือแคลไซต์เก่านะครับเก่าขึ้นสวยมากครับเห็นไหมครับแคลไซต์เก่าขึ้นสวยสวยมากครับนะครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับนะครับและแคลไซต์เขาจะงอกจากล่างขึ้นบางบนนะครับแล้วในน้ำนี่เขาจะมีพวกน้ำมีน้ำว่านมีอะไรแต่แต่ก็จะกลายเป็นสีไม่เหมือนกันพวกแคลไซต์นี่ขึ้นไม่เหมือนกันสีไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าขึ้นลักษณะสีแบบนี้สีขาวสีสีเทาสีใสสีพวกชมพูสีพวกนี้ สีน้ำเงินสีพวกนี้คือเนี่ยคืออายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับอย่างนี้คว้าเลยครับนี่ครับนี่รากเขาอยู่ในนะครับมีรากนะครับนี่อันนี้คือแคลไซต์ใหม่ครับนะครับนี่ผมนี่แคลไซต์ใหม่นะครับจะเงาเงานี่ครับ นะครับแคลไซต์ใหม่ขาวๆนี่นี่ครับผมใช้ไฟเร่งให้ดูครับนี่แคลไซต์ใหม่แคลไซต์ใหม่ นะครับอันนี้แคลไซต์เก่านะครับนี่ฟันธงนะครับอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยนี่คือพิมพ์ฐานแซมอกร่องหูยานเป็นพิมพ์ที่สวยนะครับมีน้อยหายากนะครับสวยมากครับพิมพ์นี้ครับสวยจริงๆนะครับ นี่ครับเป็นพระที่ เป็นพระของปู่ผู้ยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกนะครับนี่ครับดูครับนี่ดูไว้ครับหนึ่งแคลไซต์แท้จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นคลื่นๆนะครับนะครับเพราะแคลไซต์เขาขึ้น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 เป็นชั้นๆนะครับดูครับนี่แหละครับจะได้เข้าใจแคลไซต์เป็นยังไงนี่ที่เขาหากันนะถ้าว่าพระขึ้นอย่างนี้ก็จะจบเลยครับไม่ต้องไปสืบนะครับคือหาอยู่ คว้าเลยครับเพราะคนมีเงินสมัยก่อนเขาโหได้กันเป็นล้านเขาคว้าเลยครับนี่ครับเขาหลักสูตรวิธีการดูแคลไซต์โบราณนะครับเขาส่องหาตรงนี้แหละครับ เขาไม่ต้องไปดูอะไรหรอกมวลสารมวลเสริญของปลอมมันทำได้หมดนะครับแต่แคลไซต์มันทำไม่ได้นะครับเขาทำคือเขาพวกเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดอะไรใส่ได้หมดแหละเพราะ คนคนจะปลอมของเนี่ยมันต้องไปศึกษา วิธีการสร้างพระในยุคยุคพระสมเด็จระฆังเนี่ยเขาสร้างเขาสร้างมาเขามีมนเขามี มีมีมีตำราไว้เลยครับว่าใส่อะไรลงไปมีอะไรบ้างแล้วของพวกที่ลอกเลียนแบบมันก็ไปอ่านนะครับอ่านเสร็จก็มันก็ต้องหาทำตามนั่นนะครับนะครับนี่แคลไซต์แท้จะเป็นอย่างนี้ครับมันทำไม่ได้นะครับนี่ครับเขาต้องงอกโผล่ปิ่นออกมาครับงอกทะลุออกมาธรรมชาติครับ งอกออกมาจากเหนือพระนะครับงอกออกมาเพราะเห็นไหมครับนี่เขาดูกันตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยเขา คนที่เขาเล่นจริงๆเขาเขาดูพวกนี้ครับเขาดูพวกนี้ครับไอ้ที่เขา กล้องส่อง สิบ เอ็กซ์ นะเขาไม่ส่องหาอะไรครับเขาส่องหาพวกนี้ครับพวกนี้บางคนก็บอกว่าส่องหามวลสารเขาไม่บอกหรอกครับนั่นคือเคล็ดลับนะครับเขาไม่บอกนี่คือเคล็ดลับที่สุดๆคือเขาดูตัวนี้ครับนี่นี่ครับนี่คืองอกออกมานะครับถ้าอายุไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีสองร้อยปี พันปีมันไม่งอกไม่งอกไม่ได้ครับ อย่างที่ห้าหกสิบปีหกสิบปีงอกแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันแค่งอกได้บางๆนะครับ งอกได้แค่บางๆนะครับนี่ครับนี่อย่างนี้ทางนั้นเลยครับนี่นี่ทางนั้นเลยครับ นี่เขาหากันแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับเขาหากันแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่นี่ครับเขาหากันแบบนี้ครับนี่นี่ครับนี่แคลไซต์แท้นะครับแบบนี้ครับนี่นี่ผงพุทธคุณนะครับนี่คือผงพุทธคุณคือเป็นพวกอันนี้คือแคลไซต์ใหม่ครับแคลไซต์ใหม่นะครับแต่อายุประมาณห้าหกสิบปีนะครับนี้ร้อยห้าสิบปีขึ้นนะครับ นี่ครับอันนี้นี่ครับเห็นไหมขึ้นมาครับแต่ยังไม่ยังไม่ช้ำนะครับนี่ครับ นี่ครับเขาดูพวกนี้กันครับ พระระฆังดูง่ายครับดูง่ายแต่คนไม่ยอมศึกษากันครับไม่เข้าใจครับยังเข้าไม่ถึงก็ไปดูแต่มวลสารครับมวลสารน่ะคือพระปลอมเขามีหมดแล้วครับมีทุกเพราะเขาจะสร้างของปลอมเขาต้องศึกษาของแท้ก่อนนะครับยิ่งพระสมเด็จระฆังเนี่ยเขามีตำราเลยครับตำราเขาเขียนไว้เลยใส่อะไรบ้างมีกล้วยมีมีเม็ดสีแดงสีมีเขามีใส่เขามีบอกหมดเลยครับแล้วของปลอมก็ตำใส่เข้าไปเลยครับนะครับนะครับ แล้วคนก็ไปหลงตรงนั้นครับหลงตรงนั้นนะครับก็ไป นั่งยืนส่องบางคนยืนส่ององค์เดียวเป็นชั่วโมงครับส่องจนตาถลนนะครับส่องจนตาถลนส่องหามวลสารนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาหาส่องหาอะไรเขาไม่ได้หาตรงนั้นเขาหาตรงนี้ก่อนครับถ้าการส่องกล้อง สิบ เอ็กซ์ เขาต้องดูแคลไซต์เม็ดเทาเม็ดพวกนี้ก่อนครับเม็ดที่เป็นของที่ที่มันทะลุงอกออกมาครับเขาดูตรงนี้ครับ เขาดูตรงนี้แล้วต่อมาถึงมาดูมวลสารนะครับและมวลสารใกล้เคียงไหมนะครับนะครับ กล้อง สิบ เอ็กซ์ มันก็ดูได้แค่แค่แค่ดูไม่ละเอียดมากแต่ว่าดูได้ครับดูได้แต่ไม่ละเอียดนะครับเพราะว่าทุกคนเกิดมาจากกล้อง สิบ เอ็กซ์ ทั้งนั้นแหละครับนี่ครับแล้วก็นี่พอดูกล้องนี่ครับเราก็จะเห็นนี่ครับขาวๆงอกขึ้นมาครับเพราะขาวๆนี่คือคือปูนเปลือกหอยนะครับเห็นไหมครับเขาจะขาวๆนะครับเป็นจุดๆๆๆไหมครับพวกนี้ครับนี่ครับจุดๆงอกขึ้นมานะครับงอกขึ้นมาจุดๆๆๆขาวๆนี่นี่ครับปูนเปลือกหอยครับคือแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับ มันมันมี นี่ครับเห็นไหมครับขาวๆไหมครับนี่ครับ นี่ที่บอกหลังพุนหลังพุนไหมครับเขาจะมีเขาจะปิดนี่ครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับอันนี้ คราบน้ำมันน้ำมันตังอิ้วนะครับคราบน้ำมันจันทร์นะครับพวกนี้ นะครับนี่ครับที่ที่ว่าเขางอกงอกขึ้นมานะครับเห็นไหมครับเนี่ยงอกขึ้นมาครับขาวๆพวกนี้งอกขึ้นมานะครับ นี่ครับ เนี่ยภาพสวยครับเนี่ยผม คุณสมหวังนะได้ไปสวยมากเลยครับชุดนี้ครับ ไม่มีโอกาสเลยครับชุดนี้ครับ องค์หนึ่งประเมินกันราคาไม่ได้นะครับดูครับถ้าแคลไซต์มันจะงอกกันอย่างครับมันจะงอกข้างล่างขึ้นบนนะครับเห็นไหมครับคุณดูนะครับ ดูไปนะครับมันจะนูนขึ้นมานะครับ ดูวิธีนูนนะครับเห็นไหมครับนูนขึ้นมาครับ นี่ครับวิธีดูนะครับนี่เขาดูครับแคลไซต์มันจะนูนขึ้นมานะครับนูนจากผิวพระนะครับนี่ถ้าดูงี้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยนูนขึ้นมาจากผิวพระนะครับเห็นไหมครับ นูนขึ้นมาจากผิวพระนะครับ นี่ครับ นูนขึ้นมาจะได้รู้นะครับเนี่ยว่านูนนูนยังไงนะครับ นะครับ เนี่ยเม็ดเขียวนี่เม็ดอะไรเนี่ยครับขอดูเม็ดนี้หน่อยครับ มันที่สวยมากครับทั้งแคลไซต์งอกขึ้นมา งอกขึ้นมาจากหลุมนะครับหลุมที่เขายุบตัวลงไปครับคือย่อยสลายลงไปยุบตัวเป็นหลุมนะครับแต่แคลไซต์ก็งอกขึ้นมานะครับดูครับ ว่าเม็ดนี้คือเม็ดอะไรครับเหมือนหัวแหวนเลยครับ ขอเช็คนะครับ นี่ครับมีแคลไซต์ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแคลไซต์จะเงาวับเลยครับนะครับแคลไซต์นั่นคือแคลไซต์ใหม่ที่เขางอกขึ้นมานะครับเขายังไม่เก่ามากครับเห็นไหมครับแต่ข้างล่างสีทึบๆจะสีไม่เหมือนกันครับอันนี้แคลไซต์ใหม่นะครับใหม่ก็สามสิบสี่สิบปีห้าสิบปีนะครับแต่ข้างล่างนี้เป็นเป็นร้อยปีครับพวกนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้คืออันนี้คือเป็นเป็นอะไรครับนี่ขอดูครับนี่ อันนี้ ต้องดูดีๆครับเดี๋ยวขยับดีๆนะครับเพราะเม็ดนี้จะเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าหรือจะเป็น หรือจะเป็น เม็ดรัตนะเป็นพวก หยกนะครับเศษหยกที่ทุบๆลงไปบดลงไป โอ้คราบดินศักดิ์สิทธิ์ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าครับเขาจะมีหลายสีนะครับพอเขาได้อายุเขาได้เขาจะเปลี่ยน นี่อะไรดำๆนี่ครับ ผงถ่านเปล่าครับเนี่ย นี่ผงถ่านครับไม่เงาครับ ดำๆนี่ผงถ่านครับ เนี่ยเศษผงถ่านครับ อันนี้เศษผงถ่านนะครับพวกนี้ผงถ่านครับผงถ่าน ผงถ่านนะครับผงถ่าน แดงๆนี่อะไรครับขอดูหน่อยครับ สวยครับเนื้อจะสวยครับพระสมเด็จระฆัง ดูเนื้อเขาสวยครับ เนื้อเขาจะสวยครับดูครับครับเงาเงาครับพวกนี้หอยมุกนะครับเปลือกหอยมุกยังเงาเงาครับพวกแคลไซต์ขึ้นมานะครับพวกพวกเนี้ย นะครับอันนี้แดงๆนี่คือเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับนะครับตอนแรกผมนึกว่าเป็น ไอ อันนี้คราบน้ำมันทักอิ้วครับแล้วก็ดำๆคือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้ของลอกเลียนแบบมันหนีเราไม่ได้แล้วครับกล้องเรามันทันสมัยกว่าครับนี่ครับนี่เห็นไหมแคลไซต์ขึ้นใหม่ขึ้นเก่านะครับมันจะอยู่ไม่เหมือนมันจะสีไม่เท่ากันนะครับถ้าของลอกเลียนแบบเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยครับนี่ครับเราแยกแยะได้ครับนี่ครับ นี่ครับแยกแยะออกมาครับ เราจะแยกแยะนะครับ เพราะของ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 แคลไซต์ปลอมมันจะมันจะสีเท่ากันหมดนะครับมันจะเท่ากันนะครับ เพราะมันทาทีเดียวครับ <laughs> มันทาทีเดียวมันก็จะเป็นสีเดียวแต่ถ้าของของของแท้แคลไซต์แท้มันจะขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นทุกวันนะครับขึ้นทุกวันมีขึ้นขึ้นทุกวันก็อันอันขึ้นก่อนก็สะสมไปร้อยปีก็สะสมเป็นร้อยปี มันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนับค่ากันนับค่าเรื่อยแต่แต่อันสูงสุดก็คือขึ้นขึ้นใหม่นะครับอันขึ้นเก่าก็คือจะเป็นสีแข็งแกร่งเป็นหินนะครับ มันมันนับค่าง่ายครับมันดูง่ายครับ ครับครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ